ไปครับ นี่นะฮะก็ยังเดินสายอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับน้องๆนักล่าฝัน True AF8 นะครับซึ่งวันนี้ก็แท็กทีมกันไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะฮะประเดิมมาที่บ้านแมกโนเลียนะฮะสถานที่ที่ให้น้องๆเนี่ยได้มาเรียนรู้ใช้ชีวิตร่วมกันตลอดทั้ง 3 เดือน งานนี้น้องๆนักล่าฝันก็โชว์เพลงซะหน่อยฮะให้ผู้บริหารและก็ลูกบ้านแมกโนเลียได้ฟังกันครับ
สักวันเธอ ไป จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
วันนี้นะครับพวกเราเดินทางมาขอบคุณบ้านแมกโนเลียที่ แมกโนเลีย ที่บางนาตราดนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราให้ที่อยู่พวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราอย่างเป็นทางการนะครับ
ทางบริษัท Magnolia Quality Development จำกัดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้ ผ่านการประกวดในครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ทุกๆคนเนี่ยจะต้องก้าวเดินต่อไปในเส้นทางของศิลปินอย่างเต็มตัว เรา เรียกว่าสนับสนุนเรื่องของกิจกรรมนะครับ เพราะเราเนี่ยมีนโยบายส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนี่ยเราสนับสนุน เรียกว่าเต็มที่ทุกปีครับ
หลังจากนั้นนะครับเหล่านักล่าฝันก็เดินทางไปที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตเพื่อขอบคุณที่ให้การสนับสนุน True AF8 นอกจากนั้นนะครับทางบริษัท เองเนี่ยก็ได้มีการมอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้กับนักล่าฝันทั้ง 12 คน รวมมูลค่ากว่า 4,700,000 บาทเลยล่ะครับ
ก็วันนี้ทาง AF8 ก็มาขอบคุณในฐานะเมืองไทยประกันชีวิตในฐานะเป็นผู้สนับสนุนนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า AF8 นี่จริงๆน้องๆเนี่ยทั้ง 12 คนเนี่ยเก่งเหลือเกิน ก็เลยฝากน้องๆว่า เป็นตัวของตัวเองจริง แต่ว่าต้องอยู่ในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็คุณธรรมจรรยาบรรณด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่เราเขาชื่นชมและติดตามไว้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทาง TrueFantasia ด้วยนะครับในฐานะที่ให้โอกาสเมืองไทยประกันชีวิตเป็นผู้สนับสนุนนะครับเป็นครั้งที่ 7 ของ AF8 นี้นะครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับน้องๆนักล่าฝันได้ฟังกันอย่างนี้ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันนะครับผมจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินคุณภาพของวงการบันเทิงไทยตามรุ่นพี่นักล่าฝันคนอื่นๆครับ